ออกมาเป็นเลขปิงปองหนูเลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยลิงดีนะมาแล้วเพชรก้า
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์
กรีดนะ
พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
ให้กรีดนะคะ อ้าว
9
39บ้านเลขที่เรา
9
บ้านเลขที่เรา
3 9 ถูก
บ้านเลขที่เรา
ถูก
ทอฝันบอกแล้วไงแต่ว่าไม่ได้บอกไปในการใบ้บอกกับพี่เดย์ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
2564 เลขที่ออก
39ถูก
3
39
39 ถูก
นี่ไงพี่เดย์ถูกกี่ใบ
ถูก 39 โอ้โหพูดแล้วสูงไป100ใบ
งวดที่แล้วซื้อมาต้อง 100 ใบ
รางวัลเลขท้าย3ตัว
ก็เยอะก็เยอะอยู่นะ
2ตัวออกไปครบแล้ว
อุ้ยมือสั่นเลย
บ้านเลขที่เรา 36 266 36นะ
ก็เยอะอยู่นะ
มี1รางวัล
39ถูกอีกแล้ว
39
งวดที่แล้วพี่เดย์ซื้อ39ไปตั้ง
เป็นร้อยเลย
100 ใบแต่งวดนี้ซื้อไม่
ที่1มี2
เท่าไหร่
ใช่ครับ
10 กว่าใบ
รางวัลละ
ใช่
นะคะ
1
นะมาออกงวดนี้
ใช่ครับผม
น้องให้ 40ออก 39โอ้ยตายแล้ว
ครับ หนึ่งแต้มเองหนึ่งแต้ม
บ้านเลขที่เราไงบ้านเลขที่เรา
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเพชรก้าเอารางวัลที่1กรี๊ดๆเลยนะคะลูกนะรางวัลที่1นะเป็นไงออกมา39ตามเลขงวดน้องเลย
ใช่ครับถูก
พี่เดย์ถูกกี่ใบคะ
ถูกคนนี้10ใบครับผม
ร้อย
10ใบเสียดายซื้องวดที่แล้วต้อง100ใบ
10ใบ ใช่ใช่
ถ้า100ใบนี่ได้รางวัลเท่าไหร่
มาออกงวดนี้เลย
ถ้า100ใบถูกได้เท่าไหร่
100ใบไม่รู้เหมือนกันครับ100ใบ200,000มั้งใบละ 2,000ใช่ใช่ประมาณ 200,000
200,000 มาเดี๋ยวลงรางวัลที่1กันเนาะ
ใช่ครับ
39ถูกจริงไม่จกตานะคะเป็นงวด
ใช่ครับแล้วก็ 817เลขท้าย
817ถูกใบเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใบเดียว
คนดวงดีพอห้อยของมูเตรูเยอะแยะมากมายสาริกาลิ้นทองว่านพญาเล็บงูจับเงินจับทองท้าวเวสสุวรรณพิฆเนศ
ใช่ครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ผมห้อยแบบนี้บูชาแบบนี้แล้วผมได้
ถูกทุกงวดถูกทุกงวด
ครับ
เลข
ซื้อมาจริงๆครับไม่ได้เอาของใครมา
นะ ใช่เพราะว่าวิ่งไม่ทันอยู่แล้วนะวิ่งไม่ทันอยู่แล้วนะ 39 จริงๆ
นะ ใช่ ของผมเอง ครับ
39จริงๆเฮงมาก
ก็บอกไว้ในโค้งสุดท้ายใน
นางสาวกนกวรรณ
วิดีโอคลิปที่ถ่ายทอดไปแล้ว
ๆมีด้วยมีด้วย ใช่แล้วแล้วมาตรงตามเลขงวดพอดีเลยนะงวดที่
ผู้ยกมือ
ครับ
39โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขท้าย2ตัวนะคะ
ครับผม ลุ้นวันที่1กันครับ
ใช่รางวัลที่1นะคะมาแล้วเพชรก้าเดี๋ยวเขาจะหมุนออกมาเป็นเลขหนูเลยนะคะ
ครับ
และลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบ
เพชรก้าลูกตามนี้นะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่ถือลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
แน่
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
ตามนี้นะรางวัลที่ 1งวดที่ 39 ออกไปแล้ว 39 ตรงๆเลยแต่ว่าคนอาจจะยังไม่ถูกนะลูกนะให้ทุกคนถูกตามเลขปิงปองหนูด้วยก็ดีนะคะ นะอย่าถูกตามเลขงวด39อย่างเดียวนะคะลูกนะออกตรงๆเลขท้าย2 ตัวเลยนะมาแล้วเพชรก้ากรีดนะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
ตื่นเต้นจังเลยเพชรก้าให้โชค มาแล้วเพชรก้า
4 2 4
เอา 03
03
6 0 3
โอ้ยให้04ออก 03 เนี่ย 42 424ไปอยู่ข้าง
4 2 4 6 0
ไม่อยู่ข้าง
หน้า
3 นะคะ
หน้า
424ไปอยู่ข้างหน้า
โอ้ย
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์พุทธศักราช
ออก03 อีกแล้ว
603
424เนี่ยเขียนไว้
2564 เลขที่ออก
มีใครถูกไหม424 เนี่ยพี่เด
4 2 4
เนี่ย
603 โดยที่รางวัลที่
424 เขียนไว้ในโค้งสุดท้าย
1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2
เออ
424 อ๋อ
รางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ให้04ออก 03
424
เออเฉียดไปแต้ม
602 424
เพชรก้าให้40ออก 30 นะคะลูกไม่มีเลข3ในนี้เลยอ่ะ
602 และ 424 604 424
ลุ้นเลข 4มากเลยเนาะ
ใช่
ลุ้นเลขว่ามันจะเป็น
604
04ไม่เป็นไรเพชรก้าทำดีที่สุดแล้วออกเลขงวดเนาะ
ใช่แล้วครับ
ออกเลขงวดตรงเป๊ะเลย
ครับคุณผู้ชมรับชมของรางวัลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมที่ตรวจรางวัลไปก่อนจากด้านหน้าทีนะครับจะต้องรับรางวัลที่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตที่จะทบทวนการ
เพชรก้าตรงๆเลย โอ้ยเนี่ย 424อ่ะ 3ตัวโค้งสุดท้ายไปอยู่ข้างหน้าน่ะ 424 นะ นี่ไง ทอฝันบอกว่า
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะครับสำหรับรางวัลที่ 2รางวัลเลขหน้า3 ตัวเลขท้าย3 ตัวเลขท้าย2ตัวและรางวัลที่ 1 มีดังต่อไปนี้นะครับ
42 ใช่แล้วก็0 ก็คือเป็น 4ได้ก็ 402 42 442 นะฮะมันออก 424 ถ้า 424ไปอยู่ข้างหลังก็กรีสิ
ให้คุณผู้ชมดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับรางวัลที่2นะครับ
นะ
ซึ่งรางวัลที่2นั้นถือว่าเป็นรางวัลนะครับได้แก่
เพชรก้าทำดีแล้วให้ 40ออก 30เนาะ
ใช่แล้ว
นะให้
387 2 7นะครับ 387 227
ไม่เป็นไรเพชรก้าจะเห็น
228 425 228
อาจจะเห็นอย่างนี้จริงๆก็ได้นะพี่เดนเนาะไม่เป็นไร
ใช่
425
แต่งวดที่39เป๊ะปังมากเลยงวดที่ 39 ตรงๆเลย
456 271 456นะครับ
เนี่ยงวดที่ 39อ่ะ
067889 067889นะครับและ 037140 037140 ครับ
ในกระดาษนี้ไม่มีเลยใบ 20พี่เดใบ20กับ 50ออก
ใช่
ส่วน
30 0มาจริงๆนะ0มาจริงๆเสียดายอีกตัวนึงน่าจะเป็นเลข
ใช่
น่าจะเป็นเลข3นะอีกตัวนึงน่าจะเป็นเลข3นะตามนี้นะคะ
ครับ
นะตามนี้นะคะนี่39เลข3มาทั้งบนทั้งล่างเลยหวยออกวันอังคารงวดที่39นะงวดที่39เลขท้าย2ตัว39พอดีเป๊ะไม่ต้องกลับเลย นะคะ พอดีเป๊ะเลยนะ424ดันมาอยู่นะที่พี่เดย์ให้ใช่ไหม
ใช่
โค้งสุดท้าย424ดันมาอยู่3ตัวหน้า เบื่อบางคนถูกนะเผื่อบางคนถูกเพราะว่ามีบางที่รับนะเราพูดแค่นี้พอนะคะ สามตัวหน้ารางวัลที่1นะ424ตรงเป๊ะเลยถ้าเป็น604กรี๊ดไหม
กรีดเลย
เนี่ย 604รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
<laughs> กรีดเลย
มาพี่เดย์มีอะไรพูดกับลูกเพจไหมคะงวดนี้ถูกอยู่คนเดียวอีกแล้ว39
ก็ งวดนี้ก็ถือว่าน้องให้ใกล้เคียงนะครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็ออกเป็นเลขงวดน้องงวดที่39ในการที่น้องให้โชคลาภผู้คนนะครับอย่างไรก็ดีก็ติดตามกันต่อไปนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับที่จะ
ใช่ ยังไงก็
ได้แบ่งปันสิ่งดีๆนะครับผม
ยังต้องเชื่อนะว่าน้องยังอยู่กับเราแต่ว่าปิงปองมัน
ครับน้องอยู่กับเราครับ
424มันไปอยู่ข้างหน้าทั้งเลข 4ทั้งเลข2ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย
<laughs> ไปอยู่ด้านหน้า คือน้องก็เห็นจริงๆนั่นแหละครับผมน้องเห็นจริงๆแต่ว่าดันไปเป็น424ที่อยู่ด้านหน้ารางวัล
ใช่ใช่นะ
ที่1 ครับผม
เอ็ดก้ากับทอฝันนะคะก็ให้กำลังใจลูกเพจนะที่ไม่ได้ถูกนึกงวดนี้ก็ขอให้ถูกนึกงวดหน้านะคะงวดที่39ออก39ตรงเป๊ะเลยแต่ลูกปิงปองนะน้องให้40 04ออก30 03ข้างบนนะคะก็ไม่เป็นไรอย่ากดน้องแต่ว่าทอฝันใบ้ไว้แล้วว่าคือ424เนาะมันไม่อยู่4224มันไม่ได้อยู่
ครับ
2ตัวล่างแล้วก็3ตัวหลังไม่ได้อยู่นะคะนะมันไปอยู่ข้างหน้ารางวัลที่1นะคะบางคนอาจจะถูกก็ได้นะไม่ต้องสงสัยนะว่ามีคุณถูกเลขท้ายเลขหน้า3ตัวเขาเรียกว่าหัวรางวัลที่1ไหมมีแน่นอนค่ะไปศึกษาเอาเองนะว่ามียังไงนะคะพูดได้แค่นี้นะคะ ก็ยังไงก็อยากให้มั่นใจว่าน้องยังอยู่น้องยังไม่ได้ไปไหนถ้าน้องไม่อยู่แล้วมันจะออกตามเลขงวดได้ยังไงใช่ไหมคะ39ก็ฝันไม่ได้เขียนนะคะขอโทษนะแต่ว่าเขียนว่าเป็นเลขงวดที่39เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าในนี้ไม่มี39มีแค่02
ครับ
20 50 05แล้วก็40นะคะเนาะมี02 40แล้วก็50แต่ไม่มี30ก็ขอโทษด้วยนะคะก็
ครับ ครับ
เรื่องของหวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของ
ดวง
ดวงจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากนะคะแล้วก็อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับน้องเพชรก้านะคะอย่าเอาไปชีวิตไปฝากไว้
ครับ